สวัสดีครับผม จากกุลูอีสานครับพี่น้องครับนะผมโอ้เป็นมัวมัวๆเนาะเป็นมัวมัวๆแสงลำไรลำไรเนาะนะพี่น้องครับผมตอนนี้ผมนั่งอยู่ ใต้ร่องมันนะผมใต้ต้นมันนะผม ก็คลิปนี้พาพี่น้องนะครับผมมาเบิ่งมันสำปะหลังนะผม ติดตามละก็เอิ้นว่าติดตามแล้วก็สิมีเกร็ดเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเรื่องความเรื่องของมันสำปะหลังอยู่นิดนึงสำหรับคลิปนี้นะครับผมผมสิมาเว้า เรื่องว่าติดตามเนี่ยก่อน ติดตามมันสำปะหลังตัวนี้ เป็นแปลงการเฮ็ดระบบลดต้นทุนนะครับผมระบบลดต้นทุนนะครับผม ตัวนี้เป็นมันอายุ สอง เดือนกับอีก สิบแปด มื้อนะครับผมมื้อนี้วันที่ ยี่สิบแปด ผมปลูกวันที่ สิบ พฤษภานะครับผมมื้อนี้ ยี่สิบแปด กรกฎาคมก็โอเค สอง เดือนกับอีก สิบแปด มื้อนะครับผม คือระบบลดต้นทุนนี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยรองพื้นนะครับผมปลูกบ่ได้ใส่ปุ๋ยรองพื้นนะครับผมบ่ได้ใส่ปุ๋ยรองพื้นเลยนะครับ ให้ปุ๋ยทางใบไปหกเที่ยนะผมผมให้ปุ๋ยทางใบไปหกเที่ยสูตรของผมที่ว่าผมเอามา คิดแล้วเอามาใส่ นะผมในการลดต้นทุนนะผมเป็นสูตรของผม นะครับ ก็ ตัวนี้สองเดือนพี่น้อง สองเดือนสิบแปดมื้อนะผมผมสิพาพี่น้องมาเบิ่ง นะผมโครงสร้างของต้นก่อนนะผมลำลำดับแรกนะผมลำดับแรก ต้นอวบใหญ่ ต้นอวบใหญ่เลยพี่น้องเบิ่งต้นอวบบักใหญ่เลยเบิ่งพอเบิ่งนิ้วผม นะครับ ต้นอวบใหญ่แตกต่างนะผมคอตาที่ นะผม ต้นอวบใหญ่คอตาที่พี่น้อง แล้วก็ความสูงอยู่ที่เมตร เมตรยี่สิบแล้วตอนนี้ เมตรสิบเมตรยี่นะผมเมตรสิบเมตรยี่สิบ ถึงถึงเมตรสิบเมตรยี่สิบเลยเชียงเปียกผม เชียงแบบนี้ผมเลยเชียงหน้าอกผมนะ นะครับผมบางหม่องก็เชียงคอบางหม่องก็เชียงเชียงเอวเนี่ยนะครับผม ก็แต่ว่าความสมบูรณ์แล้วก็เขาเสมอกันเบิดทั้งแปลงเด้ เสมอกันดีทั้งแปลงนะครับผมเสมอกันดีนะครับผมนี่คือความสมบูรณ์ แล้วก็ ต่อมานะครับผม มาเบิ้งระบบหัวที่นี่พี่น้องมาเบิ้งระบบหัว ผมจะพาเบิ้งระบบหัวพี่น้อง ผมขุดไปแล้ว พี่น้องเบิ้ง นะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งดีๆผมจะกลับกล้องไปเบิ้งดีๆ พี่น้องเบิ้งระบบหัวครับ มันอายุสองเดือนพี่น้อง มันอายุสองเดือนพี่น้องเบิ้งระบบหัวเขา เราเบิ้งความใหญ่ของสองอันนี้ โหสุดยอดบ่พี่น้อง นะครับ ระบบหัวมันอายุสองเดือนสิบแปดมื้อกับระบบลดต้นทุนนะครับ นะครับ ต้นอวบใหญ่คอตาที ระบบหัว ประมาณนี้ นะครับผม ปลูกบ่ได้รองพื้นนะครับ ฉีดปุ๋ยทั้งใบไปหกเทีย สูตรปุ๋ยระบบลดต้นทุนเต็มที่ งบประมาณหาไร่อยู่ที่ร้อยยี่สิบบาทนะครับ ตอนนี้ เนี่ยร้อยยี่สิบบาทได้ตอนนี้ได้ซ้ำเนี่ยพี่น้อง เราก็บ่แม่นว่าแค่เหง้าเดียวเด้พี่น้องคือเขาเสมอกันเบิด เบิดทั้งแปลง นะครับผมก็โอเคแล้ว เอาเนี่ยพี่น้องเบิ่ง เราเบิ่งต้นข้างๆกันผมขุดสองร่องเป็นอย่างผมคือขุดสองต้นนี้เดี๋ยวผมสิเว้าต่อไปกับเกล็ดเล็กน้อยนี่เนาะ ครับผมเบิ่ง เบิ่งเงานี่โอ้ก็งามพี่น้องงามเหมือนกันผมบ่ได้ขุดเบิดเงาเนี่ยมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งพุ่นละอีกนะครับผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งผมขุดเบิ่งจากทางนี้ ก็ถือว่า โอ้สุดยอดเลยนะครับผม สำหรับเรื่องของ ปุ๋ย ผ่านอยู่เนาะพี่น้องเนาะผ่านอยู่เนาะ สำหรับระบบลดต้นทุนบ่แม่นเรื่องของปุ๋ยเอ่อระบบลดต้นทุนผ่านอยู่เนาะถ้ามาแบบนี้สองเดือนกว่า นะครับผมสองเดือนกับอีก สิบแปดมื้อนะครับผ่านอยู่เนาะ นะครับเนี่ย พี่น้องเบิ่งเนี่ย สองเดือนสิบแปดมื้อเนี่ย นะครับ ผ่านอยู่นะครับผมที่นี่ ผมอยากให้พี่น้องมาเบิ่งระบบ นะครับผมระบบของ การปลูกนะครับผมผม ผมยังคือขุดสองร่องนี่นะครับผมเพราะว่ามันมีผมทดลองเฮ็ดเบิ่งเนี่ย ทดลองเฮ็ดเบิ่ง แบบ ปักจำกับปักโพเนาะพี่น้องเนาะปักจำกับปักโพพี่น้องนะครับ ปักจำกับปักโพนะครับผม ก็เอามาให้เบิ่งว่าประมาณนี้ นี่คือเงาที่ปักจำ นะครับผม เนี่ยต้นนี้เงาปักจำนะครับเนี่ย นะครับ เบิ่งเงาปักจำแล้วพี่น้อง มาเบิ่งไอ้ตัวเงาปัก ปักโพเนี่ยนี่ผมปักโพเห็นบ่ เนี่ยผมปักโพขึ้นมานี่ นี่นี่ต้นเขานี่อยู่ตรงนี้ นี่นี่อยู่ตรงมือผมเห็นบ่ล่ะพี่พี่ปานใด นี่ครับนี่คือต้นเขาอยู่ตรงนี้ปลายเขามันก็โผล่จากดิน นะครับผมก็โผล่บ่หลายดอก นะครับผมก็ปักโพ แล้วเบิ่ง พี่น้องสังเกตเบิ่ง นี่คือเงาของการปักโพเห็นบ่ ปักโพเงาประมาณนี้ ความอวบใหญ่ของเงาประมาณนี้นะครับ แล้วที่นี่มาเบิ่ง ความ ความอวบใหญ่ของเงานี้ เงาปักจำพี่น้องเบิ่ง นะครับ เนี่ยพี่น้องเบิ่งเงาปักจำ นะครับ ที่นี่ ผมสิเว้า กะอันนี้ตามความเข้าใจของผมเนาะ ผมน่ะสิมักเงาปักจำ เพราะว่าหยังพี่น้อง เบิ่งเงาโครงสร้างของเงาแล้วเนี่ยอนาคตของเขาต่อไปเนี่ย มันยิมันยิไปอีกบักหลายเท่าเลยนะครับผมเบิ่งมันสิใหญ่ เราเบิ่งหัวก็ยังใหญ่กว่าอยู่เนี่ยมีมีโครงสร้างของหัวใหญ่ดีกว่าพร้อม นะครับผมเนี่ย หัวก็อาจประมาณกันล่ะตอนเนี้ยพี่น้องหัวก็ประมาณกันอยู่แต่ว่าอันนั้นสิใหญ่มีอันใหญ่กว่าอยู่ นะครับผมแต่ว่าเงาเนี่ยใหญ่กว่ากันพี่น้องเบิ่ง เงาใหญ่กว่ากันเนี่ยอนาคตของผู้ใดสิดีกว่ากันพี่น้องว่า นะครับผมอนาคตเงานั้นสิดีกว่า เพราะว่าอิหยังครับ เพราะว่าการปักจำแล้วเงาใหญ่เนี่ย คือมันสั่นว่าพี่น้องมันสั่นแล้วบัดนี้ คือมันขึ้นออกมาจั่งซี้ปั๊บเนี่ย เขาเลี้ยงอาหารเนี่ย นี่คือจุดพักอาหารของเขาเนาะ ก็คือเหง้าแม่นบ่พี่น้อง เหง้านี่ล่ะเป็นตัวส่งอาหารไป สิไปได้ได้อาหารสูตรใดมาเนี่ยเขาก็ สูตรหัวมาก็ลงหัวไปสูตร สูตรต้นก็ขึ้นไปต้น นะผมเขาสิเอามาพักไว้ตรงนี้ คือจั่งหัวใจของคนเฮานี่แหละนะผมก็สิเป็นหัวใจน่ะสูบฉีดเลือดออกไปเลี้ยงสิ่งต่างๆแม่นบ่พี่น้อง นะครับก็เป็นห้องเครื่องเนี่ยเขาเอิ้นว่าห้องเครื่องมันล่ะ เนาะ คือเหง้ามันมันมีความสมบูรณ์ดีแล้วสั้น นะผมสั้นแล้วก็จำอวบใหญ่นะ เขาสิส่งขึ้นไปได้เขาสิบ่มาตกค้างอยู่ตรงนี้ นะครับผม ถ้าเกิดว่า เหง้ายาวเนี่ยต้นยาวเนี่ย เราสับท่อนยาวๆเนี่ย แล้วบัดนี้ขึ้นโพขึ้นสูงๆเนี่ยแล้ว ต้นเหง้า ลีบๆเออส่ำน้อยๆลงไปเนี่ย บางทีเนี่ยถ้ามันเจอการอาการชะงักนะครับผมเขาสิหยุดอยู่ตรงเหง้านะครับเขาสิไปส่งยากส่งยาก อันนี้ความเข้าใจของผมเนาะอันนี้ผมคิดว่านะนะครับผมผมคิดว่าเนาะ ก็บ่รู้ว่าสิผิดถูกแบบใดแล้วเนาะอันนี้คือความคิดของผมนะครับผมความคิดของผมเด้อพี่น้อง <laughs> ก็อาจสิบ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดล่ะแต่ว่าผมก็เข้าใจประมาณนี้ผมก็เลยมัก มักตัดสั้น แล้วผมก็มักปักลึกพร้อม คือตัดสั้นแล้วมันปักลึกได้เด้มันก็บ่ได้ลงไปแบบ บ่แม่นปักลึกปานใดปักจำเนาะพี่น้องเนาะปักจำคือมันปักจำน่ะก็อยู่แค่ตรงประมาณนี้แหละมันก็บ่ได้ลงไปลึกนะครับผมบ่ได้ลงไปลึกที่เราปักเนี่ยผมมักปักจำพี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ ผมปักจำๆเนี่ยบ่เนี่ยเห็นท่อนนี้บ่เนี่ย นั่นล่ะผมปักจำเลยนะครับผม นี่แหละผมก็มักก็เลยมักตัวนี้ตัวมักปักจำกว่า นะครับผม มันสิดีกว่าคือแต่ว่ามันก็เสี่ยงหลายอย่างเรื่องการปักจำปักหยังเนี่ยมันก็มีปัจจัยหลายอย่างพี่น้อง นะครับผม บางทีก็เกิดยากบางทีก็อิหยังแต่ว่าการเกิดยากเกิดหยังมันก็อยู่ที่ดินเนาะอันนั้นก็ อีกอย่างหนึ่งเราก็เฮ็ดเฮ็ดให้มันเกิดก็โอเคแล้วล่ะ นะครับผมเนาะ อันนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับผม ไอ้เรื่องไอ้ที่ว่าปลูกแล้วบัดนี้ปักจำเนี่ยมันสิเกิดยากเกิดหยังเนี่ยผมมีวิธีแก้มีวิธีบอกอยู่นะครับผมก็คนละคลิปกันไปนะครับแต่ว่าอันนี้ก็เนี่ยเห็นบ่ผมพามาเบิ่งก่อน นะครับผมเนี่ยอนาคตต่อไปพี่น้องเห็นเหงาจั่งซี้พี่น้องคิดว่ามันสิเป็นไงผมก็ว่ามันสิสุดยอดเลยล่ะเนาะ นี่สองเดือนสิบแปดมื้อนี่นะครับ ก็อันนี้ก็ดีเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ดีแต่ว่าคือเรามองเห็นว่าอันนั้นมันสิ มันสิสวยงามกว่าไงสิสิสิอนาคตดีกว่าเพราะว่าหยัง เพราะว่าเหง้าเขาสิใหญ่อวบกว่ากันนะครับผมใหญ่อวบกว่า นะครับผมตัวนี้ก็ดีเด้พี่น้องบ่แม่นว่าบ่งามนี่บักยังหลายหัวเลยพุ่นล่ะพุ่นล่ะพุ่นน่ะซ้อนอยู่พุ่นน่ะเบิ่งเห็นบ่ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ เราเบิ่งผมยังบ่ได้ขวดทางพุ่นอีกบักหลายพี่น้อง นะครับผมแต่ว่าทรงมันสิออกมาทางนี้หลายอยู่เพราะว่าต้นมันเอ็นนิดหน่อย ก็สิมีหัวอยู่ทางนี้แต่หัวทางนี้สิน้อยกว่าทางพี่เพราะว่าต้นมันเอ็นหน่อยนึง เอาก็ประมาณนี้ล่ะผมก็พามาเบิ่ง มันคลิปนี้ผมพามาติดตามซื้อๆติดตามไอ้ ระบบลดต้นทุนนะผมว่าสองเดือนสิบแปดมื้อเป็นจั่งใดระบบหัวนี่มื้อนี้ผม ขุดแล้วก็เอาน้ำราดให้เบิ่งเลยนะครับผมสองเดือนสิบแปดมื้อแล้วกำลังสวยงาม นะครับผม มันก็ คือเราต้องเบิ่งแบบนี้นำบรรยายไปพร้อมแล้วก็ เห็นผลเห็นผลแบบนี้นำ เพื่อที่สิให้พี่น้องได้ ที่เข้ามาเบิ่งได้มีกำลังใจมั่นใจที่อยากสิเฮ็ดนำนะครับผมผมกำลังชักชวนพี่น้องเฮ็ดระบบลดต้นทุนตอนนี้ นะครับผมผมก็ได้แค่ชักชวนอยู่เพราะว่าผมกำลังทดลองเฮ็ดอยู่นะครับผมถ้ามันประสบผลสำเร็จตอนถอนพู้นล่ะพี่น้องเราจั่งสิมั่นใจแบบ กล้าแบบเว้าเต็มเต็มปากเต็มเต็มคำว่ามาเฮ็ดระบบนี้จั่งซี้นะเนาะ ก็รอก่อนเนาะพี่น้องเนาะรอก่อนก็ติด ระหว่างรอเราก็ติดตามไปเรื่อยๆเอา นะครับผมสำหรับตอนนี้เฮ็ดระบบลดต้นทุนเพื่อที่สิ save save ตัวเองพี่น้องเฮ็ด save ตัวเองให้ได้หลายๆอย่าง มัน save ตัวเองได้หลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เจอกันหมดแล้ว ปีนี้นะเจอกันหมดเลยปลูกยาก แล้งปลูกยากเกิดยากปลูก สามสี่ เที่ย พอปลูกมาได้อีกน้อยนึงก็มาเจอกับ น้ำท่วมเน่า พออีกน้อยนึงก็มา เจอกับราคาพี่น้องนะครับผม เอา ได้เจอกันได้เห็นกันไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับ ชาวไร่มันเกษตรเฮานะครับผม แห่งตอนนี้ได้ยินข่าวว่าอิหยังก็ จีนอิหยังเขาประเทศเขาได้ถ่านหินถ่านหยังผมก็บ่ฮู้กันเห็นข่าวข่าวแวบๆมา นะครับผม ก็บ่เป็นหยังดอกก็เฮ็ดของเฮาให้มันดีที่สุดไปเนาะพี่น้องเนาะถ้าเฮาเฮ็ดลดต้นทุนได้คักๆเฮาก็ขายอยู่ในราคาอยู่สองบาทสามบาทก็ สองบาทก็ว่ากันไปบาทกว่าก็ว่ากันไป ถ้าเฮาลดต้นทุนได้ก็ยังพอมีได้ใช้ได้กิน ไปอยู่เนาะเนาะพี่น้องเนาะถ้าเฮาลดทุนได้ลดต้นทุนได้หลายๆ นะครับผมเฮาก็ยังพอได้กำไรนิดๆหน่อยๆพอได้เลี้ยงครอบครัวเฮาไป เนาะพี่น้อง นะครับผมเอ้า คลิปนี้ผมก็ มา พาพี่น้องมาติดตามนะครับผมแล้วก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับผมเรื่องของการปลูก จำ การปลูกมิดเนาะการปลูกกบ ต่ำจำดินนะครับผมกับการปลูกโพ มันที่ มีความ เป็นไปจั่งใด ในหลักความคิดของผมก็น่าสิประมาณนี้ นะครับผมเนาะ ครับผม ก็ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามกดแชร์มันไปเนาะพี่น้องเนาะ น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องหลายๆคนแล้วก็ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับถ้ามีอิหยังก็สอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับผม คลิปนี้จากกุ๊กลูกอีสานก็สวัสดีครับผม